กระเทียมพี่น้องบ่ได้ปลูก แต่ว่าก็มีหลายหลายจ้า
สวัสดีจ้าคู่คู่คู่คน มื้อนี้ดาสิพาคู่คนเบิ่งกระเทียมเด้อจ้า กระเทียมที่ดาดึงออกจากสวนอ้อยเยาะของดาเนาะจ้า กระเทียมนี่ดาบ่ได้ปลูกเนาะจ้า แต่ว่าดาเก็บหัวบ่เบิดจากปีที่แล้วเนาะ ก็เลยเหลือให้เก็บปีนี้เนาะจ้า ปีนี้พยายามจะเก็บออกให้เบิด แต่ว่าบ่รู้ว่าจะเก็บได้เกลี้ยงส่ำใดเนาะพี่น้อง หัวก็ถือว่าใช้ได้อยู่พี่น้อง หัวก็บ่ค่อยใหญ่ดอกเนี่ย ที่จริงเพิ่นบ่ได้แก่คักเนาะจ้า แต่ว่าดาดึงออก เพราะว่าดาจะใช้พื้นที่ตรงจุดนี้ ขยายพริกออกมาเนาะจ้ะพี่น้อง เนี่ย ดาขยายออกมาแล้วเนาะจ้ะพริก เพราะว่าพริกเพิ่นต้องการแสงแดด แสงแดดที่เพียงพอเนาะจ้ะ ฝนตกพี่น้อง ถืกฝน ว่าจะบ่ให้ถืกฝนกะบ่ทันแล้ว ถืกฝนแล้ว ดาว่าสิเอาไปต้อนหมู่ เพราะว่าหากเฮากินบ่ทันเพิ่นก็เสียแม่พี่น้อง แต่ว่ามื้อนี้คือสิบ่ทันแล้วแหละ เพราะว่าจั่นจ่อเวลาสิไปเฮ็ดงาน สิเอาของไปให้หมู่ก็ต้องเฮ็ดความสะอาดจักหน่อยเนาะจ้ะ เพราะว่าเกือกกลัวได้ดินพี่น้อง ของเกิดจากดินก็มีแต่ดินเนาะจ้ะ เนี่ย ดาจะเก็บมากองรวมๆกันไว้พี่น้อง เนี่ย ก็หัวใหญ่หัวน้อยเนาะ เนี่ย หัวนี่ถือว่าใช้ได้เลยนี่ นี่ ก็ถือว่าใช้ได้เนาะ เนี่ย ดาดึงออกมา แต่ว่าดึงบ่ทันเบิดเด้พี่น้อง เบิ่งแน่เพิ่นเกิดเป็นจุ่มเนาะนี่ เนี่ย จุ่มนี่พี่น้อง เงาเจ้าของบังเด้นี่ <laughs> เดี๋ยวต้องยับไปทางอื่นเนาะจ้ะ เนี่ย เพิ่นเกิดเป็นจุ่มก็มีเนาะพี่น้อง เพราะว่าจากปีที่แล้วเนาะ เป็นกระเทียมโทนจะเยอะพี่น้อง เพราะว่าก็คือว่าเฮาบ่ได้เก็บปีที่แล้ว เพิ่นก็เกิดตามกระเยิมเนาะจ้ะ บ่ได้ใส่ปุ๋ยใส่หยัง บ่ได้ดูแลหยังเนาะจ้ะ นี่แล้วพี่น้อง กระเทียมโทนก็เยอะเด้นี่ แต่ว่าดาเก็บบ่ทันเบิดดอกพี่น้อง มื้อนี้ว่าสิดึงออกให้เบิดอยู่ เนี่ย กระเทียมโทน ดาเฮ็ดกระเทียมดองไว้ตั้งแต่ 4 ปีที่แล้ว มันกินบ่ทันเบิดอยู่พี่น้อง กินผู้เดียวเนาะจ้ะ แต่ว่าเฮ็ดบ่งามก็เลยบ่กล้าเอาไปให้หมู่กระเทียมดองนั่นนะ เบิ่งดาสิพามาดึงเบิ่งจักหน่อย มีผัวบ่นอล่ะอยู่นี่ นี่เนาะจ้ะ ที่ดาเก็บบ่ทันเบิดเนาะ หาพลั่ว หาพลั่วบ่เห็นเนาะจ้ะ นี่อันก็เป็นเบี้ยผักที่เพิ่นเกิดเนาะจ้ะ เม็ดเพิ่นหล่นเพิ่นก็เกิดขึ้นมา หญ้าเต็ม ดาว่าสิเอาอันผ้าดำมาคลุมหญ้าเนาะจ้ะ นี่หัวไอ้กะเพราเนาะพี่น้อง กะเพราก็เริ่มแตกเนาะ เพราะว่าเพิ่นได้ฝนแหม พริก พริกรู้สึกว่าแตกยอดดีอยู่พี่น้อง หญ้าเยอะอยู่เนี่ย ดาดึงออกแน่อยู่ แต่ว่าดึงออกบ่เบิดเนาะ ก็ค่อยเป็นค่อยไปเนี่ย อันนี้พริกนรกนี่ก็เริ่มเป็นหน่วยเนาะจ้ะ ก็ถือว่าแตกได้ดีอยู่พี่น้อง เพราะว่าปลูกได้อาทิตย์กว่าๆ เนาะพี่น้องจ้ะ อันนี้ ดาจิ้มจากดินมาปลูกเนาะจ้ะ บ่รู้ว่าเป็นบักบวบสายพันธุ์ใดหรือว่าเป็นบักฟักบักแฟงเนาะ ดาก็บ่รู้ เพราะว่าอันเกิดเองตามธรรมชาติ เฮาบ่ได้เพาะพันธุ์เนาะจ้ะ ก็ถือว่าแตกโอเคเนาะจ้ะ เนี่ยอันองุ่นดาบ่ทันงามเด้อจ้ะ นี่ก็บ่รู้ว่าฟักว่าแฟงเนาะ เกิดมาก็อันจิ้มมาปลูก เนี่ยพริกดาเด็ดยอดออกกำลังแตกออกเนาะจ้ะทุกคนจ้ะ ส่วนตรงจุดนี่ที่ดาปลูกไว้ก็กำลังแตกคือกันเนาะ อันนี้เขาเอิ้นใบหูเสือบ่ บ้านเฮาเอิ้นแม่จ้ะ ดาก็มาปลูกอันสองสายพันธุ์เนาะ แต่ว่าพริกนี่ดาเก็บไปกินหลายเทื่อแล้วเนาะจ้ะ เพราะว่าอยากให้เพิ่นแตกขยายออกเนาะ ดาก็เลยเก็บออกไปกิน แม่นว่าเพิ่นจะน้อยๆ ก็ได้ นี่กำลังแตกขึ้นเนาะจ้ะ มะเขือเทศดาก็เก็บไปกินแน่ละจ้ะพี่น้อง เนี่ย ต้นหนึ่งงามงาม จักแม่นกวางหรือแม่นหยังบุมากัดกินซ้ำ โหระพาปลูกสายพันธุ์นี่ อันกะเป็นสายพันธุ์ไทยบ้านเฮาเนาะ เบิ่งทรงนี่ อันนี้กะใบตะไคร้เนาะ กำลังแตกใบคือกัน บักถั่วพี่น้องเก็บไปกินละอันสองชุดแหม บ่งามดอก แต่ว่ากะพอได้เก็บกินเนาะจ้ะ นี่ดาว่าแม่นนั่นผักกระจ้อนบ้านเฮาอยู่ หากเป็นบ้านเฮาเอิ้นแม่นบ่จ้ะ เพิ่นนั่นไม้เนี่ย เม็ดเพิ่นหล่นเนาะ เพิ่นก็เกิดขึ้นมา ต้นบักทองแทงแหม แม่นบ้านเฮาเอิ้นบักทองแทงอยู่บ่ เนี่ย อันก็กำลังเป็นดอกเนาะจ้ะ นี่อันดามีดอกหญ้าเนาะ ดาดึงออก แล้วอันมื้อนั้นมาดึงออกแล้วก็ขยายบักพริกออกมาว่าซั่น สงสัยว่าหญ้านั่นน่ะมีแตนนั่นสามีภรรยาเพิ่นอยู่แหม บ่แม่นแตน เผิ้งว่าซั่น เฮ็ดไปเฮ็ดมาแล้วมาตอดว่าซั่น แม่นโตอีหยังนี่น้อ เบิ่งว่าซั่น ตกใจแม่นเผิ้งพี่น้อง ตอดก็ตอดโตละขาว่าซั่นแหม สงสัยเครียดให้เฮาว่าเฮาดึงอันต้นหญ้าออก หญ้ามันมีดอกไม้หลายเนาะ ดาก็บ่ได้สังเกตดึงออกโลดแหม เนี่ย กะพาเบิ่งสวนฮกๆ เนาะจ้ะ ดาดึงหญ้าออกแน่ แต่ว่าบ่ได้ดึงหลายเนาะ เนี่ย ดาห้อมตั้งแต่มาปลูกเมื่อวานนี่เนาะ ไอ้ต้นไอ้โรสแมรี่เนาะจ้ะพี่น้อง โรสแมรี่เนาะ ไอ้ก็เอามาปลูกไว้ขยายพันธุ์ นี่ก็โหระพาเนาะจ้ะ บักถั่วค้างแหม จักแม่นอันหยังมากัดกินมื้อเดียวกันนั่นแหละ เบิ่งเนี่ย ใบบ่เหลือเลยพี่น้อง เนี่ย ดาเฮ็ดฮาก อันเฮ็ดอันค้างให้ว่าซั่นน่ะ เนี่ย ยอดขึ้นงามงาม แต่ว่าโดนกัดกินซ้ำ ก็ต้องรอให้เพิ่นขยายต่อไปเนาะจ้ะ ต้นนี้ก็ปลูกยากแหมสำหรับดาเนี่ย ต้นกระเจี๊ยบเนี่ยพี่น้อง ปลูกตั้งโดนแล้วยังบ่งามอยู่นี่ อันหัวละไอ้กะเพราเนาะจ้ะ กะเพรา ต้นบักเดื่อพี่น้อง ต้นบักเดื่อ บักเดื่อถือว่าแตกงามดีอยู่พี่น้องจ้ะ เนี่ย สองต้นเนาะจ้ะ ต้นบลูเบอร์รี่ก็ถือว่าโอเคอยู่พี่น้อง ก็บ่งามแต่ว่าก็ถือว่ารอดเนาะจ้ะ ดามีต้นกล้วยกำพร้าพี่น้อง ต้นกล้วยกำพร้าต้นหนึ่ง ดาปลูกแต่ปีที่แล้วแล้ว อันหน้าหนาวเอาเข้าบ้านไว้เนาะจ้ะ เพิ่นรอดขึ้นมา ดาก็เลยเอามาใส่แดดเบิ่ง เพราะว่าอันช่วงนี้แดดออกเนาะ อากาศร้อน ดาว่าเพิ่นคือสิมักแดด ดาก็เลยมาใส่แดดเบิ่งจ้ะ โอเคพี่น้อง ดาบ่ได้อันพาเก็บกระเทียมดอก หาผัวบ่เห็นก็พาเลาะเบิ่งสวนนี่แหละ จั่งใดก็ขอขอบคุณทุกการรับชมเนาะจ้า กะพ้อกันคลิปต่อไป อยากเฮ็ดคลิปหลายๆ แต่ว่าก็หลายสาเหตุเนาะจ้า ก็ขอโทษขออภัย อันว่าสิไปส่องเบิ่งเห็ดก็บ่ได้พาพี่น้องไปส่องเบิ่งเนาะจ้า ก็พาเลาะเบิ่งรอบโตนี่ล่ะพี่น้องจ้า พ้อกันคลิปต่อไป ลุ้นพริกนำกันเนาะจ้า ประทาเพิ่นงามขึ้นมา รักๆ ทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ